มาฮอดวัดเป็นที่เฮียบฮ้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้
ให้มันเป็นระเบียบเรียบฮ้อย หรือว่า
ยอดช่อฟ้ามาแห่ ยอดช่อฟ้ากำลังมาฮอดวัดพี่น้อง
อย่ามันหักมันบิ่นพี่น้อง
น้ำหอม เอ้า ไปจอบหาหม่องลงบาดนี้
บุญเจ้าสิเซาเอาบ่
ถือมาฮอด
เอาเมื่อยบ่
ถือมาฮอดวัดแล้วสิปงบ่
คือถ่ายกล้องหน้าน่ะ
สองเครื่องพี่น้องมื้อนี้ อุ้ย เราเป็นกล้องเราเอง กล้องสาวหล้า บ้านนาพี่น้องเอ้ย สองเครื่องวันนี้
ฮัลโหล เนาะ ผู้ที่ 22 ก็แม่นแม่ชวน พร้อมด้วยครอบครัวก็มีปัจจัย 20,000 กีบ
มาเอาบุญนำกันพี่น้อง ผู้ใด พี่น้องคนใด FC คนใดอยากให้สาวนางเป็นสะพานบุญให้ก็สน ติดต่อมาได้ ติดต่อมาช่องสาวนางเด้อพี่น้อง ช่องสาวหล้า บ้านนาก็ได้พี่น้อง ป๊าดโต ว้า มือกล้องคนนี้ได้สองเครื่อง ผู้น้อยๆ เพิ่นได้สองเครื่อง
สาวนางไป สาวนางเป็นตากล้อง
ถ่ายรูปนำเด้อ
มีผู้บ่สนเลย
เขาเจ้าบอกว่าถ่ายรูปหาโฟกัสทางลุ่มเด้อ เพราะว่าทางลุ่ม
หาโฟกัสทางลุ่ม
เนาะ ก็ขอขอบคุณพระศรี
เบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาสูตรเนาะ เพิ่นสิมานะ ให้ยอดช่อฟ้าพี่น้อง เอายอดช่อฟ้ามาถวายเนาะ
ไข้เจ็บ ปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าได้สมความมุ่งมาดปรารถนา
ผู้ใดอยากให้สาวนางเป็นสะพานบุญก็ติดต่อมาได้พี่น้อง ฝนก็ตกหนักขนาดเลย
เนาะ ผู้ที่ 26 นี่ก็แม่นอีพ่ออามเฮามาจากศรีสว่าง หรือว่ามาจากศรีสว่างใต้ ทุ่งนาคองไข่พี่น้องเนาะ ก็มาต่อยอดนำ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
10,000 กีบเนาะพี่น้อง ถือว่าเงินคำจำนวนที่พ่อแม่ได้โมได้ทานเข้ามาในมื้อนี้เนาะ คันเจ้าทำไปแล้วให้ไหลคืนคือเก่าเด้อ อีพ่ออีแม่ คันเจ้าทำมื้อเช้าให้ไหล
ก็สิได้แห่พี่น้องมัน
ปรารถนาสิ่งใด
แห่สามรอบพี่น้อง
อย่ามีเจ็บอย่ามีไข้ วัดในให้เล่าเลิกเทินออกไปมื้อนี้วันหน้าอยู่สบายเด้ออีพ่ออีแม่
แห่ฮอดช่อฟ้าสามฮอบบัดนี้พี่น้อง เฮาสิได้พาพี่น้องไปแห่ไปหยังแหละ ไปแห่นำกันเด้อพี่น้อง เอาบุญพี่น้อง ไปพี่น้อง บัดนี้ไปแห่ฮอดยอดช่อฟ้านำกันพี่น้อง สองเครื่องคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย จังแล้วพู้นแหละ
สองเครื่องคือเก่าสาวนาง <laughs> เพราะว่าตอนนี้สาวหล้ากำลังเปียกปอนเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้ถอดเกิบแล้วพี่น้องบัดนี้
27 นี่ก็แม่เสก
มาเอาบุญนำกันพี่น้อง
ปัจจัย 10,000
แห่ยอดช่อฟ้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
28 ก็คือนางลัดดาเนาะ
สบายดีป้าลุงนะแม่
เพิ่นบ่ทันมีครอบครัวพี่น้อง เพิ่นยังโสดอยู่ ก็มีปัจจัย 20,000 กีบเนาะ
โอ้ บ่าวมุง
เด้อพี่น้อง
พากันหาม
ลงไปแห่แหนแผ่นตั้งนำกันเด้อเนาะ สาธุ
<laughs>
สาธุ
เป็นหยังอะนะ <laughs> พ่อพราหมณ์พี่น้อง พ่อพราหมณ์พลาล้ม โอ้
สาธุ
ป้า เพื่อสิหามฮอบสี่ สามฮอบพี่น้องเอ้ย ผู้หามนี่กะ
ระเบียงที่ของพวกเฮาอย่ามันมืนพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาลาดดินซีเมนต์
โทรศัพท์ข่อยก็เปียกแล้ว สองเครื่องแนวนี้
คันผู้หนุ่มก็สิใช้แน่ คันผู้เฒ่า
โอ้ย
เป็นยายพ่อใหญ่เขียว เพื่อสิฮอบแล้วว่ะ พ่อใหญ่เขียวเพื่อสิฮอบสามฮอบพี่น้องเอ้ย
เอ้ย ฟ้าตกฝนลง
เพิ่นก็อยากหดน้ำ เขาก็ยังอยากหด
เอาหามซอยกัน
<laughs>
พ่อใหญ่พราหมณ์บ่
ระมัดระวังนำกันพี่น้อง
โอ้ โอ้ โอ้
ถ่ายช่องเขื่อนสาวแต๊ก
แม่น
สาธุ สา ศาลาโฮงธรรมของพวกเฮา
อยู่ทางหน้าพี่น้องมันเนี่ย
ก็จะได้ทำการพิธีถวายเลยเนาะพี่น้องเฮา ฉะนั้นเนาะผู้อยู่บ้านยังเฮือนก็ยังทันอยู่เด้อพี่น้องพาเอาลงมา พาลงมาทางวัดทางว่าเฮาพี่เด้อเนาะ
หอบสองเลยพี่น้องอันนี้หอบสอง
สาธุ สาธุ
อุ้ยพี่น้องไงพูดหามกัน มาพี่น้องเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง
สาธุ
สาวแพงพี่น้อง
อ้าวนั่งได้บางข้อแขกเนาะพี่น้อง
ฝนตก
สาธุ สาธุ สา
รอบที่สามพี่น้องนี่แล้วเรียบร้อย
สา ธุ
ก็สิขึ้นหอแจกพี่น้องมานี่
เนาะที่นี่กาถือว่า
มือกล้องอยู่ทางหลังเด้ออยู่ <laughs> ลีกลีกลีกก็จะ
เนาะ ใช้โค้งข้างล่างมาดูเนาะ
ขึ้นถวายเลยพี่น้องมานี่
โค้งล่างมัน เอาโค้งล่างขึ้นก่อน ไปหาป้าขึ้นขึ้นก่อนขึ้น เอาโค้งล่างขึ้นก่อนเอาขึ้นนี้ก็ได้ เอาขึ้นนี้ก็ได้ผู้หับนะครับ
เอาอวนไปอวนมาวันนี้พี่น้องเอ้ย
ซาเย
สาธุ เอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ
เอาย่อเข้ามาบาดเลย ย่อเข้ามา
เป็นไง
ย่อเข้ามา
โอ้ยจากอีหยังเลย
จะเอียงเลยนะ
เปียก
เปียกป้อน
แม่น
เราสิเป็นตากล้องเองบัดนี้
เป็นตากล้องเองอ้าว
เราสิเป็นตากล้องเองบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาขึ้นวัดน้องเบิ้ลไปขึ้นทางพูนลูกแม่จะขึ้นทางนี้
เจ๊ โอ้ย หมาผู้ใดนี่ไล่ลงนั่นน่ะ
หมาแม่ใหญ่ เฮาฮอดยังบ่ทันมีน้ำหยาดน้ำหยังเลย
น้ำหยาดลงมาเป็นแพ็ค นั่นเด้น่ะ น้ำสลินน่ะ
มาฮอดวัดเป็นที่เฮียบฮ้อยพี่น้องเอ้ย มาไปเอาน้ำนำแม่ใหญ่มาให้แม่เลยลูก ผู้นำแม่ใหญ่อ้วนนะอันหนึ่งไว้
นี่เด้ นี่ลงเลยนี่ ใครจะบอก ใครจะบอก
ถือว่าเฮาใส่ยอดแล้ว แล้วก็เริ่มไขบาตรเลยเด้อพี่น้องเนาะ ใส่บาตรเพื่อบ่อยากให้เออุ่นปานใด เฮาใส่บาตรแล้ว แล้วก็จั่งไหว้พระฮับศีล เอาแล้ว บาดนี้บ่นุ่งซิ่นนุ่งโส่งไปขึ้นมาแนวใดนั่นน่ะเนาะ
หมาก็ขึ้นมา หมาก็อยากมาเฮ็ดบุญนำ
โอ้ย ไล่มึงก็นอน
โพดโพหมาปลาแลมาเฮ็ดบุญนำผู้เจ้า